โอ้ย หาระเบิง
สบายดีทุกคน อยู่ว่างๆ กินข้าวแล้วพี่น้อง มาเปียผมให้เด็กน้อยพู้น หันหลังมาดูลูก ป้า มีแต่ผู้งามๆ พู้นน่ะพู้น โอ้ แม่เฒ่าออกมาบ่สิ บ่มันใส่แม่เฒ่ากูมื้อบ่บัดนี้ ฮะ พู้น น้องลีดก็ได้ งามพี่น้องเอ้ย
งาม ผมละดก
เออ สบายดีอีกรอบพี่น้อง พากันกินข้าวแล้วก็นอนเย็นนะบาดนี้
สบายดีโพดพี่น้อง
สบายดีโพดพู้น พี่นางก็ไขมันขึ้นเลยพี่น้อง เพิ่นทอดหมูบางใดไขมันขึ้น
โอ้ย มันก็สิแซ่บเจ๊ต่วนเมาอันทอดปลาบ่
อ้าว บ่อยากสิเว้า ได้กินซื่อๆ นะ
ได้กินก็ยังตุ้ย
ใช่แล้วพออีมินว่าซั่นนะ
จักหยาบ่ของ
เอาไปใส่อันนั้นเด้
แล้วเพิ่นกำลังสิวางแผนกันเตรียมเอาคนเต็นท์คนหยังออกมาไว้วางนี่พี่น้อง ได้โทรหาพ่อที่แท็กมาไขเฮือนครัวให้
เขามอบหม้อปลาให้เฮ้ย โอ้ กินบ่ได้จักดีเฮ้ย ฉันเมา
ทอดปลานะ
ทอดปลาแล้วมันลิ้วเมือนอนว่าซั่น เมาเธอว่าบ่ได้กิน
อีนาชาคือบ่มีกิบ
บ่ได้กินแต่เพื่อเธอว่า
บ่ได้ซื้อบ่ หึ
มันเหมือนคืออันนี้มันแบบอย่างใช้แล้วปลาแก่บ้างแล้วเนาะ
อีนาชาน่ะคิ้วตามันงามเลยเนาะ อาซุ อีนา อาซุ คิ้วตาอีนาชาน่ะมันงามเนาะ
คิ้วมันยาวเนาะ
คิ้วก็งาม ตาก็งาม
บ่มันใหญ่มันสิงามได้
ว้าย ใครกว่าแม่ร้อยเท่า
ขอก็อยากจะได้ลูกสองคนซะแม่เด้
คิ้วมันได้
ซอยได้
ดกแล้วคิ้วมัน คิ้วน้อยอืด โอ้ย บ่ได้ บ่ได้
โตอยากได้บ่ โตก็มาแบ่งอันนั้นอีน่านติ ปั้นให้ย่าแหน่ผู้หนึ่งเลย
เขาจะเพิ่นสิเอารถไถนี่แหละคือพี่น้อง รถไถอาหักบ่ คือสิเอารถไถตัวนี้แหละเข้าไป แกเอาเต็นท์ออกมาอีกเต็นท์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ยังว่าเอามาตั้งแต่มื้อพู้นพี่น้องเต็นท์ เออ แต่ก็เอากับพ่อบางครั้งมีหุ่นไดมันก็หาเลาะส่ง แต่ว่ามันสิเก็บแพงกว่าเฮาไปเอาได้
300,000 เนาะ หุ่นไดบ่
จากเฮาก็ลืมแหละ
300,000 ตอนน่ะ บางดอก
เพิ่นเฮ็ดสองคนจังได้ เฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ ต้องมีผู้ย่อผู้หยัง คนขึ้นคนลง นี่ไปเอาเองกะไคแน่
แล้วพระเอกมาอีกแล้ว
หอมแก้มข่อยก่อน หอมแก้มข่อย
จึกกะจึก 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 ว่าสิชวนเด็กน้อยอาบน้ำ ผัดสีหนาวๆ โว้ย ลงอาบน้ำหนองว่ะ สีหนาวๆ พี่น้องเอ้ย น้ำหนองก็ได้ว่า พี่โท มีเฮือได้นะ สุพายเล่นเนาะ คือสิคัก
ขี่เป็ด
เป็ดมี
มีแล้วเป็ดหลายโตอยู่
หวาย
ก็มีอันนั้น อันยังพองนะ อันเตียงย่างตีรถเด้ไงนะ
เออ เนาะ หยุด
รีบเข้าไปนั่งน่ะเทื่อมแล้วก็
นี่น้องสิตกกะลิ
ยิงจุ๊บจุ๊บจุ๊บ เนาะ แห่งผิดสวย แห่งพะโล้เฮา
นี่ว่าแห่งเผ็ดนี่
แห่งเผ็ดนะว่า
ลงโทษมัน
ก็แห่งพะโล้มัน
ເຈົ້າເປັນລູກສັນຍາເດີ້ ລູກຊິເອື້ອຍຫອມແກ້ມໄດ້.
ເຮີ້ຍ ທີ່ມັນຄືແມ່ໃຫຍ່ຈ່ອຍ ຄືແທ້ໆ ຄືແມ່ຍ່າ. ແພະ ເຂົາວ່າແພງຫຼານແຮ່ງກວ່າແພງລູກ ແມ່ນບໍ່ສູ? ຫາກແພງນະສ່ຳກັນຢູ່ ເວົ້າພື້ນນັ້ນ.
ປ້າລະຫາກະໄດ້ເດ້.
ແພງຢູ່ຫຼານ.
ໃຫຍ່ຈັກໜ້ອຍນີ້ມາຫຳ ໃຫຍ່ຈັກໜ້ອຍເອົາອີກເດີນ້ອງເດີ.
ໂອ້ ຢາກຫຼັບເດ້ບາດນີ້.
ເອົານ້ອງເດີ ເອົາຜູ້ຍິງເດີບາດນີ້.
ຕຳເຂົ້າປຸ້ນເຮັດເສັດແລ້ວຢາກຫຼັບເດ້ບາດນີ້.
ເອົາເປັນຄູ່ຈະເດີບາດນີ້.
ນ້ອງເໜືອຢາກໄດ້ນ້ອງລະດາວ ເອົານ້ອງບໍ່? ເອີ ແນ່.
ເຂົາຫານ້ອງມາຍິງບໍ່ເອົາແກງຫົວ.
ເຂົາຜະລິດໃຫ້ບໍ່ທັນວ່າຊັ້ນ. ເອີ ຮູ້ເລື່ອງເນາະ ເຂົາວ່າເອົາບໍ່ຜູ້ຍິງແກງຫົວ.
ເອົາແມ່ຍິງມາຈັ່ງຊ່ອຍແມ່ເຈົ້າ ໜຶ້ງເຂົ້າ ຊ່ອຍແມ່ໃຫຍ່ເດີ ຊ່ອຍແມ່ໃຫຍ່ເຈົ້າ ໜຶ້ງເຂົ້ານັ້ນ.
ເອົາຜູ້ຊາຍບໍ່?
ເອົາຜູ້ຊາຍໄປແຕ່ໄຖນາຊ່ອຍເຈົ້າ.
ເອົາຜູ້ຊາຍເລີຍ ຍົກມືຂຶ້ນ ເອົາຜູ້ຊາຍ ນ້ອງຜູ້ຊາຍ ຍົກມືແມ່.
<laughs> ດາວເອີຍ ຈະແມ່ນຮູ້ເລື່ອງເດ້ ກູສັ່ງເດ້.
ເອົາຜູ້ຍິງ ເອົາຜູ້ຍິງບໍ່ ຍົກມືຂຶ້ນແມ່.
ຍົກມືຂຶ້ນ.
ວ້າຍ ມັນຊິເອົາແຝດຍິງແຝດຊາຍກັນແນ່ນີ້ນະ. ໂອ້ ເວົ້າເພິ່ນ.
ເອີ ຍົກມືອີກແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ກູຊັງມຶງໄດ້ຫຳເອີຍ.
ຄືເກັ່ງແທ້ວະ. ໂອ້ຍ ນ້ອງເໜືອຢາກໄດ້ແມ່ຍິງຜູ້ຊາຍພ້ອມກັນ.
ຈັດການໄປດາວ ແຝດຍິງແຝດຊາຍຈົບ.
ຈັດການແຕ່ມື້ແລກໂລດພໍ່ວ່ານີ້.
ມັນຊິຮ້ອນບໍ່ຈັກແລ້ວ ມັນນຸ່ງເສື້ອນີ້ຈຸ.
ມັນເລີ່ມຮ້ອນແລ້ວແຫຼະ ອາຊູເອີຍ ເລີ່ມຮ້ອນແລ້ວແຫຼະ ອາຊູ ເອົາເສື້ອອັນນັ້ນມາໃສ່ໃຫ້ຄົນ. ໂຕະເຕັນມາແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ. ທັງໂຕະທັງເຕັນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ພໍດີແທັກກໍມາໄຂອັນນັ້ນໃຫ້ເຂົາ ປ່ຽນສະຖານທີ່ພີ່ນ້ອງ ກາງເຕັນອີກຫຼັງໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າມື້ນັ້ນຄົນຊິຫຼາຍກວ່າ ບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດເນາະ. ຢ່າມາໃກ້ເດີລູກ.
ມັນຈ່ອຍ ໄມ້ມັນຈ່ອຍ. ມີແຕ່ປວກ. ໂອ້ ເຕັນກໍມາຮອດພີ່ນ້ອງ. ປ່ຽນກັນເດີລຸງເດີ. ເອົາຜູ້ດຽວກໍໄດ້ຢູ່ ຢ້ານແຕ່ເມື່ອຍ.
ເຈົ້າໜ້ອຍບໍ່ໄດ້ແຮງນະ ເມຍຊິຮ້າຍນະເນາະ.
ສັບໂລດນະລູກເອີຍ ສັບໂລດເດີ.
ຢ່າໄປເຮັດຈົກກັນປ້າຫັກເດ້ເຮີ້ຍ.
ເອີ ນັ້ນແຫຼະ.
ເຮັດຈົກປ້າຫັກເດ້. ເອົາກອງລິມກ່ອນເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ກອງລິມນີ້. ກອງລິມ ກອງລິມມາແລ້ວ ໃຫ້ເຂົາຂົນໄປ.
โอ้ คักอันนี้เนาะ จกเสียม
ข้อยปลูกมา 3 ปีแล้ว กล้วยนี่
งาม
กล้วยยัง
กินแห้งบ่ย่านนะ
กล้วยตีบนะเฮ้ย หมากมัน นี่เด้ หมากมันนะ เป็นเหลี่ยม เป็นเหลี่ยม
อ้าว กล้วยอันนี้เขาเฮ็ดแนวใดกิน
มันมีในได้กล้วยนี่นะ
กินสุกบ่นี่ สับเลยแบบบ่เฮ็ดนะ
หวานนะ
สับปูดเลยฮะ ชึบ ตึบ
คักเนาะ เสียแบบนี้เนาะ อิหยัง
สอง สี่ หนึ่ง สับฮากมันออกหมดเลย อย่าไปสับฮาก ฮากทั้งข้างนะ สับออกจนเบิด
เตรียมสถานที่กางเต็นท์พี่น้อง
ชีวิตเว้ย
วิดอยู่ดอกเฮ้ย เอาออกเลย ง่างิ้วนะ ง่างิ้วนะ ซินออกเด้อเฮ้ย ดาว เอาไม้มาพันง่างิ้วออกเด้อ โอ้ย เอาผ้า อู้ กูเมาเลยซุ
สุดยอดเลยเนาะ
เมาเลย มันเฒ่าแล้ว เอ้ย ไปย่องแล้ว ผัวข่อยน่ะมักได้ย่องนะ อ่ะ ตัดบ่นะ เอาแทกเต็นท์เก่าแล้วบัดนี้
มาหมักเสียมพอดีเลยนี่
ฮะ
หลายคนซอยกันพี่น้อง แต่เอื้อยน้องเจ้าของเนาะ FC ถามมาว่า เป็นญาติใดๆ กับแม่บ่าวดาว แม่ของแม่บ่าวดาวน่ะเป็นเอื้อยของแม่เฮา เอื้อยของแม่บ่าวบอยพี่น้องเนาะ แม่ของแม่บ่าวดาวนะ เป็นเอื้อยแท้ๆ เนาะ
เบิ่งเบิ่ง
หึ
สายตาเบิ่ง
เบิ่งลูกเขยบ่ เบิ่งลูกเขยหล่าเฮ็ดเวียกบ่
สายตา
ไปใส่ลูกเขยหล่านะ ซี้ดู
โอ้ เราภูมิใจยังได้
เอ้า แล้วใส่ลูกสาวหล่าได้ซะ ซี้เบิ่งดู ใส่ลูกสาวหล่า ยังอารมณ์บ่ดีตอนนี้
มา มาถ่ายมันจบเลย
มามา
<laughs>
สบายดีพี่น้อง สบายดี
สบายดี
ขยับตั้งไปได้ทางนั้นน่ะ จับมาเด้อ ครับ
พอดีช่วงบ่ายมันฮ่ม บ่ฮ้อนดี
กลาง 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 กลาง
ใบมันก็จั่งหักถิ่ม
เอามาทางนู้นอีกก็ได้
เตรียมสถานที่ไว้
ติดกันเนาะ
วันที่ 4 เป็นมื้อสังฆทานเนาะพี่น้อง วันที่ 3 จัดงาน จัดงานแต่วัน จัดงานมาตลอดพี่น้องเอ้ย บ่เคยหยุด
ต้นมะฮุ่งเนาะ
บล็อกก็เอาออกโลดก็ได้ บัดแล้วจั่งให้เขาเฮ็ดใหม่ พ่ออีมิน ก้อนบล็อกนะ
ให้พอดีเลยเด้อ กะเอาเลย ให้พอดีเลย
มันเต็นท์นะมันบ่ได้น้อยเนาะ เต็นท์บักใหญ่ๆ หนึ่ง เบิ่งโหระพาพี่น้อง กินตำบักหุ่งเพิ่นลืมมาเก็บไปกิน งามอีหลีเหรอ จักรถผู้ใดนะพี่น้อง เขาลงหาผู้สาว เถียงตาอ้อย นี่ว่า นั่นแหละ ลุงน้อยอยากมาผู้เดียวหลาย เฮ็ดแทนลุงใหญ่
ลูกเขาหลอกจะมารุด
คนมาก็เพื่อสิประกอบแล้ว พัดแล้วงานก็เพื่อสิกู้อีก
ในวัดนะบ่นี่
แม่น ในวัดมีสองเต็นท์
หัน หัน หันเขา
ยายจ่อยมานั่งลำพี่น้อง มานั่งลำมัน หลานเขย มีแต่หลานเขยบ่ได้เนาะ กับน้องชาย
กับน้องชาย
ยังจักคนว่าน้องเจ้าสุ
เจ็ด
ยังเจ็ด ไปสู่ลูกสู่เมียเบิด มีครอบครัวเบิดแล้วเนาะ ตายจักคนก็สุ
ตายสาม
แปลว่า 10 คนบ่ลูก
เออ 10
ปาดทิ
ผู้หญิงสี่ ชายหก
โอ้ ทิ
ผู้หญิงตายสอง ผู้ชายตายหนึ่ง
ที่ว่าเจ้าเป็นหยังกับแม่เฒ่า
<laughs>
เป็นหลานจริง
เป็นหลาน อันนี้ก็เป็นน้องสาว
ลูกเอื้อย ลูกของเอื้อยหรือของอ้าย
น้องสาวของแม่เนาะ
เออ
แม่เพิ่นนี่
อีแม่เป็นน้องสาวแม่เจ้า
โดย เป็นน้องสาวพี่ๆ ของหมู่เดียวกันเลย
แม่น สายเลือดเดียวกัน
เฮ้ย เอาทางพี่เพิ่น ทางพี่เพิ่น
คือกัน เป็นลูกน้องสาวหล่า
แม่บ่าวบอยเป็นน้องสาวหล่าแม่ น้องสาวหล่าอีแม่ น้องสาวหล่าแม่ แม่บ่าวดาวหั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ เพิ่นเอาผู้เดียว เตรียม เตรียมขา
สุดท้ายคือยายมัง ไปสุดท้ายหมู่
ขาหนึ่ง
13 คนแน่เนาะ ลูกมันใหญ่เนาะ
เออ 13
เบิดแล้วได้เอื้อย เออ มันหอม มันหอม
มันลงบ่ได้
บ่ได้ มันหอม
ขาหน้ายังโจมบ่ โอ้ย ที่ทูตนะเขาไปเอาขาเขาจึงทู
เอาขาขึ้นก่อนจึงมาโจม จังสูงๆ
โอ้
เอาลง เอาลง
ลงก่อน
บ่ บ่ ทูดไปเลย ทูดไป ทูดไปพุ้น ทูดลงไปคุ้มเฮือนพุ้น
ยังน้อยหนึ่งจังสิคุ้ง ทางหน้าบัดค่าต้นกล้วย
มาข่อยหาคนเฮ้ย
เอามาใช้บาดนี้
ข่อยหาคนนอกช่างข่อยบ่คน
ใช่ ใช่ ขา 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 ขา
คือเก่าบ่จัก มามันบ่ได้ มันบ่ได้ เดี๋ยวนั้นมันก็บ่ได้
เอาข้าง เอาข้างไปเฮือนก่อน
ข้างนี้ค่าเฮือนคือเก่า นี่
อยู่ อยู่ อยู่
คืออ่อนเด้อเฮ้ยเหล็กนะ อ่อนเนี่ยหลังมันนะ
ยกมา ส้นนั่นเด้ ส้นนั่นเด้
อย่าไปเฮ็ดนำเขาได้ ไปสิโยไปย่อนำเขา เศร้าเศร้า อย่าไปหาเฮ็ด
โอ้ย ยกขึ้นเลยนะ
ยายจ่อยอย่าไปซอยเขา
ไม่กิน พวกกล้วยก็หาออกอีก ผมจะเอาออก จะขุดแพงเนี่ย ขุดออก ขุดออกอยู่
ไปทีละสองขาไม่ได้บ่
บ่ได้ง่ายได้ เห็นว่าเต้นเต้นก็ได้
กลางมันสำบาย
อะไรพูดลง
พักกับปลานั่นเอามาแต่บ้าน
หันออกติเฮ้ย หันออกติล่ะ
ก็กล้วยข่อยพันทิ่มก็บ่พันเอาเบิด พันเอาอีกก็กล้วยนั่น
โอ้ เพื่อสิได้
พันเอาอีก มันถีบนั่น นั่นเด้ นั่นอยู่ในนั่น
เฮ้ย ขาทางเจ้ามันเวเข้าในโพดนะฮะ จบแล้ว เออ จบแล้ว บ่ต้องย่อมา
ไปก่อน ทางนั้น โอ้ย ลืม
มัด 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 นั่นกะขยับขามันคุ้มละคู่อะไรก็มัดทีละคู่
นี่ นี่ มัดเลย
บ่ขยับก็ได้ จะมัดโลด
พอแล้ว พอแล้ว โอ้ มันไปทางนั้นโพด
มัด มัดหน่อยหนึ่ง
มัดปะนี่ มัด มัดทกเด้อ
ดึงมุมมันก่อน ดึงมุมมัน
มัด เออ ดึงมุมให้มันลงก่อนครับผม